สวัสดีครับนะครับ ผมจ่าออโต้นะครับ ก็จากประเด็นถกเถียงกันเรื่องหนีทหารนะครับ ก็มีน้องทหารคนหนึ่งนะครับ บอกว่านะครับ ชีวิตผมนะครับเป็นทหาร 2 ปีนะครับ ไปปฏิบัติงานในพื้นที่จริงนะครับ ตามแนวชายแดนและตะเข็บชายแดนโคตรภูมิใจเลยชีวิตครั้งหนึ่งของพลทหารนะครับ จริง ๆ แล้วผมจะบอกว่าก่อนผมจะมาเป็นจ่าออโต้ในวันนี้นะครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นพลทหารมาก่อนนะครับ อยู่ที่กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ครับ อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ ไปประจำการอยู่ที่อำเภอสุขิรินแว้งนะครับชกนราธิวาส35 นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ได้โควต้าไปเรียนนักเรียนนายสิบนะครับ ความภาคภูมิใจของพลทหารแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เราอย่าเอาชีวิตของพลทหารตัวเองไปเปรียบเทียบของคนอื่นนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วหน่วยที่รับภารกิจและได้รับมอบหมายก็แตกต่างกันออกไปครับ บางคนออกราชการสนาม บางคนอยู่หน่วยที่ตั้งปกตินะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ใครจะหนีก็หนีไปนะครับ คนที่ภาคภูมิใจยังมีอยู่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ